ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
地球の平和を守るため、遠い星から贈り物ジャンボゲース、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲース、ジャンボジャンボジャンボゲース。
นี่โยโกะ ต้องย้ายตามไปอยู่กับพ่อแม่ใหม่เหรอ
ใช่ อุตส่าห์ได้เป็นเพื่อนที่ดีกับเคนตะแล้วเชียว
โยโกะ
ฮะ
ขอให้เธอมีความสุขนะ
ขอบใจนะ เคนตะก็เหมือนกัน
อืม
อ๋อ
อืม
ลาก่อนนะ
อืม เสียงคนเขาคุยกัน วัวอยากกิน
เฮ้ย เคนตะ
ใช่จริงด้วย นี่เคนตะ เคนตะ
เคนตะ
นี่ เคนตะ อ้าว เป็นอะไรไป ทำไมต้องร้องไห้ล่ะ คงเสียใจถ้าต้องจากกับเพื่อนที่เรารัก แต่เป็นลูกผู้ชายนี่ ลูกผู้ชายต้องอดทนสิจริงไหม เคนตะอดทน
ครับ
เคนตะ
เลทมากไปแล้วอูตัน มัวทำอะไรของมันอยู่ รีบมาได้ <laughs> เจ้าอูตันปรากฏตัวออกมาแล้วเหรอ จงฟังให้ดีอูตัน เจ้าพวกหน่วยพิทักษ์โลกหน้าโง่มันหลงกลพวกเราแล้ว และพวกมันกำลังเตรียมการโจมตีดาวมรกตอยู่ ต่อไปนี้เจ้าจะได้ร่วมต่อสู้กับพวกเรา ยอดมนุษย์จัมโบ้เอไม่สามารถจะสู้กับสัตว์ประหลาดปานกลางแบบนี้ได้แน่ จำใส่สมองเอาไว้ <laughs>
วันนี้เสนอตอนช่างน่ากลัวสุสานอวกาศของสัตว์ประหลาด
ไปก่อนนะ
อืม ถ้าเทียบกันแล้วครอบครัวของผมมีความสุขที่สุดเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่ ชักหิวแล้วสิฮะ ให้แม่ทำอะไรกินที่ร้านกันดีกว่า
น่าจะพูดเข้าที่จริงก็อยากไปหาแม่ละสิ ร้ายนักนะ
<laughs>
เราชาวหน่วยพิทักษ์โลกได้พยายามจะค้นหาฐานทัพของพวกโกสมาเป็นเวลาช้านาน และในที่สุดเราก็รู้ว่าฐานทัพของพวกมันอยู่ที่ดาวมรกตนี่เอง
ดาวมรกตเหรอครับ
ใช่แล้ว ถ้าเราสามารถทำลายฐานทัพของมันที่ดาวมรกตได้โดยใช้จรวดมิสไซล์แล้วล่ะก็ จะทำให้กำลังของพวกโกสตกต่ำลงได้
ว่าไงนะ ใช้จรวด missile ทำลายดาวมรกตอย่างนั้นเหรอ
รู้สึกว่าจะเป็นการโจมตีครั้งใหญ่นะถ้าเรายิงจรวด missile ไปยังดาวมรกตดังบึ้บบึ้บบึ้บแล้วเราก็กำจัดมันได้เลย
เลิกพูดดีกว่านะ
เออเออเออ
ทำไมถึงรู้ว่าฐานทัพพวกโกสอยู่ที่ดาวมรกตนะทำไม
ก็ได้ผลมาจากหน่วยสังเกตการณ์ไงเล่า
หน่วยสังเกตการณ์ของหน่วยพิทักษ์โลกเชื่อถือไม่ได้เลย
อะไรนะ
ฟังก่อนสิ พวกนายคิดกันแต่ว่าบนดาวมรกตเป็นฐานทัพของพวกโกส เพียงแค่โจมตีก็สิ้นเรื่องอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าถ้าไม่มีฐานทัพของพวกโกสที่ว่าล่ะฮะจะทำยังไง
เออคือเออเออเออ
แล้วถ้าชาวดาวมรกตเขาเป็นพวกเดียวกับเราล่ะจะทำยังไงดีอะฮะ
เป็นพวกเราเหรอ
จะบอกให้ก็ได้นะว่า พวกชาวดาวมรกตเป็นฝ่ายเดียวกับเรา
แล้วนายรู้ได้ยังไง
เออ คือเออ ก็คือว่า
แล้วนายมีหลักฐานหรือไงว่าที่ชาวมรกตเป็นพวกเดียวกับเราอะ ถ้ามีเราก็จะเชื่อนายไหนล่ะ เอามาดูสิ
เราจะบอกไม่ได้ว่ายอดมนุษย์จัมโบ้เอ เป็นของขวัญที่ได้มาจากชาวดาวมรกต บอกไม่ได้
<laughs> นี่นะโอเคฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่นะ นายคิดจะใส่ร้ายหน่วยพิทักษ์โลกให้ฉันโกรธใช่ไหมล่ะ เสียใจด้วย แหม
อีกหนึ่งชั่วโมงจะได้เวลาปล่อยจรวดแล้ว เจ้าพวกโกสต้องพยายามขัดขวางนะ ทุกคนจับตาดูที่ฐานจรวดด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คอยดูสิ ต้องหยุดจรวดมิสไซล์ให้ได้เลย
เจ้าหน่วยพิทักษ์โลกสมองเหล็ก ยิงจรวดทำลายดาวมรกตได้เลย และคนที่ทำลายพวกเจ้าก็คือเราไงเล่า
โอ้โอ้เฮ้ยโอ้ โอ้
ทำไมเจ้าถึงรู้ว่าที่ดาวมรกตนั้นไม่มีฐานทัพโกสอยู่ อย่ามายุ่งกับเราดีกว่า ไม่งั้น เราจะฆ่าให้หมด <laughs>
ฮะ
กิ้ว
ท่าทางอาจจะถูกพวกมันล้อมไปหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหาหนูนาให้เจอนะ
ไม่มีเวลาแล้ว เราจะต้องหยุดจรวดให้ได้
เจอแล้ว เจอไหมหนูไม่มีมีแต่แมงงองแงง
เฮ้ยนี่นะ เสียงแหลมนักเลยเฮ้ยนี่เฮ้ยโอ้ยนี่นะฮะ หน่อย
โอ้ย
เฮ้ยอีกแล้วเหรอมานี่นะฮะเฮ้ยมาสิ
ต่อยเรียงหน้าเลยวะ
ขวางทางไปเออเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะ
ตัวผอมกระหล่องเชียวจะมาสู้อีกเฮ้ยไป
นี่กะเหรี่ยง
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
แวบแวบแวบ
นี่โอ้
ลังกาหลังได้เลย โอลิมปิก
ทางที่เราจะหยุดจรวดได้ คงต้องใช้จังบินรบกวนรอบฐานปล่อยจรวดเอาไว้ ใช่แล้ว
พี่ครับ
ฮะ เคนตะ
ผมมีเรื่องอยากจะมาขอร้องพี่นะครับ
ไม่มีเวลาแล้ว รีบพูดมาเร็วเคนตะ
อีกสิบห้านาทีได้เวลาปล่อยจรวด
ขอร้องละครับให้ผมได้นั่งยอดมนุษย์จัมโบ้เออีกครั้งนะครับ
ไม่ได้ เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอว่า ยอดมนุษย์จัมโบ้เอต่อสู้ทุกครั้ง เต็มไปด้วยอันตรายมากเลยนะ
แต่คราวที่แล้วยังให้ผมไปด้วยเลยนี่ครับผมขอร้องแล้วครับช่วยให้ผมได้ไปกับยอดมนุษย์จัมโบ้เออีกครั้ง
นี่อยากไปด้วยจริงเหรอ
ฮะ ผมมียอดมนุษย์จัมโบ้เอเท่านั้นที่เป็นเพื่อนตอนเนี้ย
ทำไมล่ะ
ก็โยโกะเพื่อนของผมเขาไปอยู่กับพ่อแม่อุปการะแล้วผมก็จะเหลือแต่ยอดมนุษย์จัมโบ้เอเท่านั้นที่เป็นเพื่อนผมนะครับได้โปรดเถอะครับ
อีกสิบนาทีได้เวลาปล่อยจรวด
เฮ้ยนาโอกินี่นะ
ป่วนอีกแล้ว
รีบจัดการกับเครื่องบินซะ
คุมาอิโอบะรีบไป
ครับ
ถ้าเขาไม่เชื่อฟังแล้วก็บอกได้เลยว่ายิงนะ
ถ้าเขายังไม่เชื่ออีกแล้วก็สามารถยิงต่อสู้ได้เลย
รับทราบครับ
โอ้ยออกมาแล้วเหรอเจ้าแรดคูนมาเลย
นาโอกิรีบล่อนลงเดี๋ยวนี้
นกหูน่าพูดมากนะ
นี่คือคำสั่งจากหน่วยพิทักษ์โลกถ้านายไม่เชื่อฟังเรายิงนายจริงๆ
ถ้าคิดว่ายิงได้ก็เชิญเลย
เตรียมการยิงทางอากาศ เดี๋ยว นายคงไม่กล้ายิงแน่นอน ฉันเป็นคนยิงเอง
เฮ้ยหน่อยนะ รู้อยู่แล้วว่าเอาจริง แต่ว่าถ้าเป็นฝีมือเจ้าแรดคูนแล้วก็ไม่มีทางยิงถูกหรอก
เอาละ เริ่มนับได้
ต้องใช้ยอดมนุษย์จัมโบ้เออยู่จรวดให้ได้ และเคนตะก็ต้องอยู่กับเราด้วย จะทำยังไงดีนะ
สำเร็จครับ
ถ้าเราใช้จรวดมิสไซล์ทำลายดาวมรกตได้แล้วก็ จะทำให้กำลังใจของเราดีขึ้นมากเลยทีเดียว
ครับ
เอาละ ต้องจัดการกับจรวดซะแล้ว พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
มาขวางอีกแล้วยอดมนุษย์จัมโบเอ แต่ว่าอูตันจะไม่ให้แกทำตามอำเภอใจได้แน่ ไปได้เจ้าอูตัน เจ้าจงใช้พลังทางจิตทำให้ยอดมนุษย์จัมโบเอเกิดการสับสนให้ได้ ไปเดี๋ยวนี้
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่ากลัวเด็ดขาด รู้ไหมเคนตะ
ผมไม่กลัวหรอกครับ อยู่กับยอดมนุษย์จัมโบ้เอไส้อย่าง
ดีมาก นั่นเสียงอะไรอ่ะ มันคือเสียงอะไรกัน
รู้สึกไม่ค่อยดีนะ
แปลกจังเลย
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอสามารถต่อสู้ในอวกาศได้ด้วยเหรอครับ
แน่นอน เพราะมีเข็มขัดฉุกเฉินเส้นเนี่ยสามารถสู้ได้อย่างสบาย
ดีจังเลยครับ
ไหนกันนะ
อูตันอยู่นี่
นี่เจ้าสัตว์ประหลาดอยู่นี่เหรอ
ฮะสัตว์ประหลาด
อูตันอยู่นี่อันน่ะอาจารย์เอ๋เฮ้เฮ้เฮ้
สัตว์ประหลาดตัวนี้แหละครับพี่ที่มันฆ่าพ่อกับแม่ของผมอะครับ
ใช่แล้ว มันคือคิงจินเจอร์ ที่มันฆ่าพี่ชายพี่ แต่ว่ามัน มันตายไปแล้วนี่แล้วนี่ทำไม ทำไม มันถึงมาอยู่นี่ได้
เออ นี่ว่าโอ้โห เราแกล้งเวอร์เนาะ
นี่ เจ้า
ผมนี่ ไม่รู้จักอูตันโอ้ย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 โอ้โห ไม่ไหวต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ซะแล้ว
หรือว่ามันเป็นวิญญาณ
<laughs> วิญญาณเจ้าคิงจินเจอร์ มันคือวิญญาณไงล่ะ
นี่มันเสียงของเมเกอร์โกเน่
พี่ครับผมรู้สึกง่วงนอนอะ
อย่าหลับนะเคนตะอย่าหลับนะอย่าหลับสิ ตื่นขึ้น
<laughs> ยอดมนุษย์จัมโบเอ เจ้ากำลังหลงเข้ามาในสุสานอวกาศซะแล้ว <laughs>
สุสานอวกาศอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว นี่คือสุสานของนักรบโกสที่ถูกเจ้าฆ่าตายยังไงเล่า
สุสานของผู้สัตว์ประหลาดเหรอ
ไปเลยเจ้าสัตว์ประหลาดจัดการให้หมด
ตื่นขึ้นมา อูตัน ตื่นขึ้นมาแล้ว เออ
กลวง
อ่า
กลวงก็มา
ใช่ ทั้งตันทั้งกลวง
มาเจอกันหน่อย
นำกันไปเลย
นี่
นี่
เจ้า
นี่แน่
อ่า
มาเฮ้ยเจ้า
เอาสิ เล่นมวยไทยกัน
ฮึบ เจ้า
ใช่
เจ้า
เป็นไงบ้างกลวง
เราก็ อ่ะดีใช้ได้
เออ ดีปะ อืม
เอาเลยพี่ตัน
เออแกไม่ช่วยฉันเหรือวะ
ช่วยได้ยังไงโดนทั้งคู่เลย
โอ้ย โดนหนีบ อู้
ตอนนี้ละ ต้องจัดการกับจรวดให้ได้ ก่อนที่มันจะทำลายดาวมรกตซะก่อน พี่ เอินฟ้า
อะไร มันเหินไปแล้วเหินบ้างไหมเราไม่เหินเราหาวดีกว่า
แผนของเราสำเร็จอูตัน เจ้าใช้พลังของเจ้า สร้างสัตว์ประหลาดเหล่านั้นจนยอดมนุษย์จัมโบ้เอเกือบเอาตัวไม่รอด คราวนี้มันก็ไม่มีพลังพอที่จะกลับไปโลกได้อีก เจ้าจงไปโจมตีที่อาซึกิได้แล้วเราจะสร้างฐานทัพลับที่นั่น รีบไปเดี๋ยวนี้เลย <laughs>
แล้วข่าวแล้วแล้วล่ะอย่าช้านะรู้ไหม
ครับหัวหน้าครับ
มีโบนัส
ดูให้ดีนะดูให้ดี
เมื่อไหร่จะได้กินเขาที
เดี๋ยวที่ไอ้โดนโดนนั่นนะโดนนั่นนะ
อะไรอะไรอะไร
มาจากไหนอ่ะ
วาย
ตาดีทุกทีเฮ้ยอะไร
ตายแล้ว อะไรน่ะโอ้ย
ตาย
แล้ว
หนีแล้ว
ด้วย
วิ่งมา
เหนื่อยเหลือเกิน
ที่อื่นไม่ไปมาไปมา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันยิงแล้ว
สามีแรง
หมดสาย ยังไม่เสร็จโดนถล่มแล้วโอ้ย
เร็วโดน
โอ้ย
สี่ปีไม่เสร็จเลยมาทำลาย
แชร์ด้วย
อ๋อเรียบร้อยเลย โจมตีได้
ค่ะ
ไปทำอะไร ไปทักทายกัน เอ๊ะเอ๊ะมา โอ้นี่เองนี่นี่
ระวังนะโอ้ย
อ้าอ้าอ้า อ้า โอบะสลักเครื่องเร็ว
มาชิมาดีๆมาดูดี
ไม่ทันแน่แล้ว ไม่สิ เราต้องช่วยได้ แย่แล้ว โลกมนุษย์ถูกพวกโกสเล่นงานแล้ว
โยกโยกโยก โยกให้มันโยก โยก
ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ใช่แล้ว ต้องรีบให้จรวดมิสไซล์ระเบิดโดยเร็ว หน่วยพิทักษ์โลก ช่วยต้านสัตว์ประหลาดไว้ก่อนนะ
เราต้องจู่โจมมาทางด้านหลัง
ค่ะ
นี่
โยกโยกโยก โยกเอวโยกไหล่โยกให้มันหลุดโลก
ยิง
โยกให้มันหลุดโลก โยกให้มันหลุดโลกโกโก
เออ ดาวมรกตกำลังอยู่ในอันตราย พลังแสงมรกต โอ้โหโอ้ เจ็บจังเลยโอ้โห โอ้
พี่ครับไหวหรือเปล่าครับ
ไหวสิ โอ้โห ไหวอยู่แล้ว
โยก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 เอวโยกไหล่โยกหน้า
ยิงทั้งโยกโยกเร็ว
โยกโยกเลย โยกจนมีลูกโป่งขึ้นเลยโอ้โห เอาไปลูกชิมดูก่อน
เออเออเออ สละเครื่องเร็ว
โอ้ดีใจโอ้ดีใจจริง ยิงแม่นเหลือเกิน
พี่ครับอดทนอีกหน่อยนะพี่ครับ
ได้เลย พี่ไม่แพ้อยู่แล้วไม่มีทางยอมแพ้มันหรอกไม่มีทาง
เออนี่เนี่ย ทีนี้ได้สองขั้นแน่อูตันเอ๋ยเอาไปอีกลูกหนึ่ง
มีแต่ยอดมนุษย์จัมโบเอเท่านั้นที่จะล้มสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้
เกิดอะไรขึ้นกับยอดมนุษย์จัมโบเอ
คิดอะไรกันเนี่ยเพราะเราต้องสู้กับสัตว์ประหลาดต่างหากแล้วเอาละ
อ๋อนั่นยอดมนุษย์จัมโบเอ
ไหน โอ้เอาใครตบหัวเรา ใครบังอาจ
อูตัน เจ้ายอดมนุษย์จัมโบเอมันใช้พลังไปมากเมื่อตอนที่อยู่ในอวกาศ ตอนนี้ล่ะที่เจ้าจะล้มมันลงได้
แล้วเจ้านาย มาเจอกับอูตันเอาไปลูกหนึ่ง นะมันหลบมันหลบมันนะ
โอ้โห
โอ้โห
พี่นาโอกิลุกขึ้นสู้เขาสู้เขาครับสู้เขา
เจ็บใจนัก เราจะแพ้ต่อหน้าเคนตะไม่ได้ไม่มีทางหรอก เคนตะ เป็นไรไหม
ไม่ครับ
ดีละ
เฮ้ยมาเชื่อมาบอกนี่ตีลังกาโชว์สิ นี่พุ่งไปเลย เจาะทะลวง จึ๊ก แหมหลบทัน นี่ เราทำเป็นหนังไทยเหรอนี่นะนี่ ขออีกจึ๊กหน่อย
คอยดูนะ เจ้าพวกโกสฉันน่ะ ยังมีกำลังที่จะล้มแกได้อยู่อีกมากทีเดียวคอยดูสิ
พี่ครับสู้เขาสู้เขาครับ
เคนตะ คอยดูพี่นะ จะแสดงพลังของยอดมนุษย์จัมโบ้เอให้ดู มา
ไอ้ไม่รู้จักอูตันซะแล้วนี่อุ้ยอูตันโดนยันมาเลยอุ้ย โอ้ย เดี๋ยวเสร็จงานนี้ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นสมศักดิ์ดีกว่า
เอาละ ดาบจัมโบ้
เฮ้ยเอาไป สตรอเบอรี่ สู้เขา โอ้ยเสียไปสองแล้ว เฮ้ยอย่านะ อะไรมาจิกหัวฉันได้ไงมาตีฉันมาทุบฉันได้ไงถ้ามีพ่อมีแม่แล้วอุ้ยน่ะดูดิอุ้ยนี่นี่นี่นะให้สู้นะให้สู้นะมามาสู้กับอูตัน โอ้ได้ได้ได้อย่า แหมพูดไปเซ็ตทรงผมมาด้วยอุ้ย เอาละ อูตันโมโหแล้วนะไม่ยอม
มา ฮะ ฮึบ กงล้อพิฆาต
เฮ้ยอย่าอย่า
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
คืนร่าง
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบากแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอครับ
ใช่แล้ว ต้องต่อสู้อย่างยากลำบากเพื่อชัยชนะ
ทั้งแข็งแกร่งดีจังเลย
อืม
ดีละเอาละต่อไปเนี้ยผมจะสู้อย่างยากลำบากเพื่อชัยชนะของผมด้วยล่ะครับ
ดีมากต้องให้ได้อย่างนี้สิ
หืม
โปรดติดตาม ยอดมนุษย์จัมโบ้เอตอนต่อไป